เปิดให้บริการพร้อมกันแล้ววันนี้ระบบ e-WorkPermit และศูนย์บริการใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าวทั่วประเทศไทย ซึ่งคนต่างด้าวทุกสัญชาติ นายจ้างและบนจ.สามารถลงทะเบียนและยื่นคำขอใบอนุญาตทำงานแบบง่ายๆ ทางออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ e work permit dot d o e dot go dot t h ก่อนเดินทางไปออกใบอนุญาตทำงานที่ศูนย์บริการที่รวดเร็วทันสมัยโปร่งใสตรวจสอบได้ โดยเรามีศูนย์บริการใบอนุญาตทำงาน สี่สิบ แห่ง ศูนย์แรกรับเข้าทำงานและสิ้นสุดการจ้าง ห้า แห่ง และหน่วยบริการใบอนุญาตทำงานแบบเคลื่อนที่อีก แปด หน่วย ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ เจ้าหน้าที่พร้อมให้บริการเต็มรูปแบบ สะดวกและรวดเร็ว โดยสแกน คิว อาร์ Code เช็คพิกัดได้ที่นี่ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ e work permit dot d o e dot go dot t h และเพจ DOE e-WorkPermit หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร หนึ่งหกเก้าสี่ สายด่วนกรมการจัดหางาน